ข้างหลังเข้าครับคุณเอม
หมดนี่ผมยิงหมดเลยเนี่ย
ไหนอะไม่เห็นชื่อคุณขึ้นเลย
แป๊บนึงครับโดนลุมครับโดนลุมครับพอดีว่าหลายตัวจัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวผมรอหน้าตู้นะครับล้มได้นะ
โอ้ เกินไปหรือเปล่าครับ
สองตัวครับมากับระเบิดไปแล้วด้วยสามตัวครับ
ไหวไหมให้ผมไปช่วยไหมร้องดังๆอ่ะผมไปช่วย เอาก็พี่เคยทำคลิปกับน้องวิวไว้ไม่ใช่หรอที่แบบน้องวิวเอาพี่ไปแกล้งผม
อ๋อ
พี่ก็ขอโทษผมหน่อยได้ไหมล่ะ
เอาเราจะขอโทษนายทำไมอ่ะนายสู้เราไม่ได้เองหรือเปล่านายติดใจอะไรหรือเปล่าล่ะ
ติดใจพี่ติดใจดิ พี่เน็กนะพี่เน็ก
พี่แน็กเลยใช่
ยิงหมดไอ้คนนั้นเขาเก่งนะ
ใช่ เก่งมากเซียนมาก
ต้องเอามาเขามาเจอกับพี่ละ
เป็นไง เอ้ยสงสัยพี่เนมไม่ได้กินข้าวมือไม้อ่อนแน่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่หัวสักทีเลยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ยิงโดนหัวทุกเม็ดเลยเหรอนี่
หัวเข่านัดละ22ก็หัวเข่าเลยโอ๊ยหัวเข่าเลยโอ๊ยหัวเข่าเลยโอ๊ย
ก็นะครับทุกคนครับผมกำลังจะไปนอนนะครับแล้วก็มาเจอคลิปนี้พอดีเลยนะครับทุกคนก็คือน้องวิวเขาเอาพี่แน็กนะครับมาแกล้งผมก็คือจริงๆแล้วน้องวิวบอกจะ1-1กับผมแต่เอาพี่แน็กมาเล่นแทนอะไรเงี้ยคือน้องวิวไม่ได้ปิดอะไรนะเพราะว่าทำคลิปแกล้งกันปกตินะไม่ต้องไปว่าน้องวิวนะแต่ว่าพี่แน็กอ่ะคือแบบ คือเขาชนะผมไงผมก็แบบคาใจอ่ะจริงๆแบบเราจะแพ้ใครเราก็ต้องแบบได้เจอกันแบบจริงจังใช่ไหมอันนี้คือผมไม่รู้ว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวผมจะชวนพี่แน็กเขามาเล่นนะครับทุกคนแล้วก็ลองถามดูถึงเหตุการณ์นี้นะครับทุกคนแล้วผมจะแกล้งถามเขาว่าแบบพี่แบบ จะขอโทษผมหน่อยไหมอะไรมาแกล้งผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคนครับ let's go โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะดูซิว่าเขาออนอยู่หรือเปล่านะนี่ไงซียูตัวตึงเชิญมาเลยละกัน
อืมอืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไปสักตาไหมพี่
อะไรเหรออันนี้จะเล่นแรงเหรอครับ
เล่นแรงครับพี่แต่ผมว่าผมจะให้พี่แบกผมหน่อย
อ๋อ อ๋อได้ครับผมงั้นก็กดเลยครับ
ได้ ได้พี่ไปเลย มาพี่ เดี๋ยวพี่สอนผมลงแรงเลยนะพอดีว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยตึงด้วยดิ
อืมได้เลยครับพอดีวิกไม่เห็นเนมเล่นนานแล้วนะนี่หายไปไหนมาเหรอครับเนี่ย
อ๋อพอดีแบบช้ำใจครับพี่เล่นแล้วแบบโดนแกล้งผมก็เลยไม่ค่อยกลับมาเล่นเท่าไหร่
เอ้ยใครเขาไปแกล้งนายอ่ะ
ผมอยากดูว่าพี่จะเก่งจริงเหมือนในคลิปหรือเปล่า
อุ้ยคลิปไหนล่ะครับ
ก็เห็นว่าพี่เก่งทุกคลิปเลยไง
อ๋อโอ้ยก็เก่งตลอดแหละเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะเก่งเหมือนกันนะดูทรงแล้วอะ
ได้ ได้
อันนี้ลงวงฟ้าเลยไหมครับ
เลยพี่
แก๊งหัวฟ้าก็ต้องกล้าลงวงฟ้าเนาะจัดไปครับ
ได้ผมลงได้หมดอ่ะ
อุ้ยคนเยอะนะครับพี่เนมระวังตัวด้วย
ผมไม่อยากลงใกล้ๆคุณอ่ะ
อุ้ยผมติดป้าย ชี้หายนะครับ
ล้มได้นะครับเดี๋ยวผมไปชุบล้มได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เก็บคำเป็นห่วงไว้ก่อนก็ได้ครับผม ล่วงหนึ่งครับ
ล้มหนึ่งเหมือนกันครับ
อุ้ยมีคนเพิ่มอีก
ไหวป่ะครับเนี่ย
เอาไหวครับไหวครับทางนู้นเป็นไงบ้างครับเนี่ยเสียงปืนเงียบๆนะ
โอ้ตายไปหมดแล้วครับเนี่ยผมเงียบไงครับเพราะว่าผมฆ่าหมดแล้ว
อ๋อ อุ้ยแต่อีกหนึ่งหัวครับ
คุณเล่นแอบหรือเปล่าคุณถึงแตกอ่ะ
อ๋อไม่ได้แอบเนี่ยผมวิ่งมาให้ครับอุ้ยมีคนวิ่งไปหาคุณนะครับข้างหลังเข้าครับคุณเอม
หมดนี่ผมยิงหมดเลยเนี่ย
อุ้ยเอาเกิน ไหนอะไม่เห็นชื่อคุณขึ้นเลย
แป๊บนึงครับโดนลุมครับโดนลุมครับพอดีว่าหลายตัวจัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมรอหน้าตู้นะครับล้มได้นะ
โอ้เกินไปหรือเปล่าครับคุณพูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนครับผมอยู่บนหัวผมเลยเนี่ยสองตัวครับมากันระเบิดไปแล้วด้วยสามตัวครับ
ไหวไหมให้ผมไปช่วยไหมผมไปช่วยได้นะพี่
แป๊บหนึ่งละกัน
บอกผมได้นะร้องดังๆอ่ะเดี๋ยวผมไปช่วย
Double kill.
โอ้โหเอางี้ดีกว่าในเมื่อคุณพูดขนาดเนี้ยคุณขึ้นไปฆ่ามาให้ผมหน่อยละกันไปคุณขึ้นไปจัดการมาให้หน่อยที
ไม่ว่าครับก่อกองไฟอยู่ครับพี่ก่อกองไฟ
โอเคเอากองไฟอยู่
ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวมันต้องถึงมือผมแล้วแหละเดี๋ยวผมโชว์ให้คนดูแล้วกันนะครับว่าผมมันตึงเหมือนในคลิปที่คุณถามหรือเปล่า
ครับพี่ครับ
รอดูนะ อุ้ยแตกอุ้ยเอ้ายิงไม่ร่วง อุ้ยได้ไง
ผมชุบพี่เดี๋ยวผมชุบไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกเนี่ยผม
ยังครับยังไม่ล้มครับผมยังไม่ล้ม
รออยู่ข้างนอก อ๋อโอเคครับโอเคครับพี่โอเค
อุ้ยเขาวิ่งไปไหนครับเนี่ยน่าจะหวัดผมนะ
สวยพี่สวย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 ครับพี่สวยครับ
ลุยหนึ่งครับ
ตรงนี้ก็ตึงจัดเลยครับพี่ตรงนี้ก็ตึงจัดเลยครับพี่เนี่ยตรงเนี้ยตึงจัดเลยเนี่ยผมยิง4-5 ตัวแล้วเนี่ย
อุ้ยยิงเยอะจังเหรอครับผมยิงไปสามตัวเองอ่ะ
ก็ผมนี่จะ8 ตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ครับผม
แปดตัวนี่700 damage หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยไม่ครับไม่ครับไม่ซ้ำครับยิงเองครับผมยิงเองนะ
อ๋ออ๋อยิงเองยิงเองเฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างบนนะครับอุ้ยผมขึ้นมาข้างหลังมาละน่าจะล่วงนะครับ
สวยครับพี่สวยครับสวยครับ
อุ้ยไม่น่าอยู่แล้ว
สวยครับพี่สวยครับสวยครับสวยครับพี่
อุ้ยมันไม่ได้อยู่แล้วอะครับผมกำลังไล่ล่าอยู่ครับกำลังกระโดดไปหาหน้าพี่เนมครับระวังอุ้ยมีตัวอื่นมาอีก
โอ้ยยิงไม่ได้ครับปืนขัดข้องครับปืนขัดข้องปืนขัดข้องครับปืนขัดข้องครับปืนขัดข้อง
ปืนขัดข้องด้วย ระวังนะครับระวังนะครับ
ช่วยก็ได้ครับช่วยก็ได้ครับช่วยก็ได้ครับ
คุณเนมระวังล่วงนะครับ
นี่เดี๋ยวผมมาช่วยนะ
โรยหนึ่งครับโรยหนึ่ง
นี่คือผมมาช่วยนะนี่
โอเคโอเคเฮ้ยข้างล่างครับข้างล่างครับคุณเนมข้างล่างข้างล่างใต้เท้าครับใต้เท้าเลย
Triple kill.
อันนั้นโดดขึ้นมาครับ
อุ้ยยังไงข้างบนก็มีเอ้า โอเคยังได้อยู่ อันนี้ก็เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
Quadra kill.
โอ้ยธรรมดาครับธรรมดาครับ
เออ ผมไม่เห็นคุณเล่นนานไงคุณก็ยังแบบเออเล่นแบบใช้ได้อยู่ครับเหมือนในคลิปอยู่
จริงไหมจริงไหมนี่ผมยิงไป 8 ตัวเนี่ยหมดเมือง
จริงจริงจริง จริงโอ้โหโหดเกินไอ้ตัวหนึ่งมันหายไปไหนว่าที่คนที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นผู้ชายที่มันใส่ชุดเกราะแบบสีเขียวๆอะไปไหนแล้ววะเนี่ยหาไม่เจอ
กอกเขียวๆแล้วผมจะรู้ไหมครับเนี่ย
เออผมบอกไว้ไงเผื่อเป็นสีแบบเผื่อคุณเจอคุณจะได้ทักเขาได้ไงนายหรือเปล่าก่อเขียวอะไรเงี้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะแบบมาแบบพาเดินเกมแบบว่าตัวตึงเขาเดินกันหน่อยครับ
โอ้ได้เลยครับผมพร้อมเดินตาม
คุณเห็นแบบอะไรแดงๆบนแผนที่ไหมคุณลองแบบเปิดแผนที่ขึ้นมาดิครับ
นี่เปิดแล้วครับ
อ่าคุณลองเปิดขึ้นมาคุณเห็นไหมนั่นคือแบบแรงแกนคนนั้นแหละแรงแกนนะครับ
เห็นแล้วครับ
เอางี้ดีกว่าคุณไปจัดการแรงแกนได้อะผมจะยอมรับให้คุณอ่ะเป็นตัวตึงเหมือนผมได้เลย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมยิงตัวนี้ให้ดูเนี่ย
ไอ้ดูสิ ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมรอดู
แล้วนะครับผมเปิดห้องแห่งความลับก่อน
อุ้ย อุ้ยห้องแห่งความลับ
เคยเข้าไหมครับเนี่ยห้องเนี้ยเคยเข้าไหม
โอ้ยไม่เคยครับปกติไม่เคยเปิดห้องนะ
ปกติเปิดอะไรครับ
อ๋อเปิดประตูเฉยๆครับ
ไม่เคยเข้าพาเข้าครับไม่เป็นไร
หมายถึงพาใครเข้าเหรอครับพี่เนม
มาพาห้องพาฮะ
พาผมเข้าใช่ไหมล่ะเนี่ยนี่ไงก็ผมนั่งอยู่ข้างๆนี่ไง
กล้าเดินบวกไหมครับเนี่ยกล้าเดินบวกไหมเอา
ยังไงยังไง อุ้ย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 ให้ช่วยไหมครับให้ช่วยไหมครับ
โทษทีครับลืมตั้งปุ่มไอวอลครับผม
ไอเดี๋ยวผมก่อกองไฟให้ครับเดี๋ยวก่อกองไฟให้นะครับ
อ๋อดีครับดีครับเป็นหน่วย
เอายาไหมครับ
support ที่ดีมากเลยครับผม
โอเคเฮ้ยเขาจะไปชุบเพื่อนเขาแล้วคุณต้องทำรีบทำเกมแล้วแหละตอนเนี้ย
จะไปครับผมจะไปครับมาแล้วครับตั้งปุ่มไอวอลแล้วครับนี่ผมเล่นแบบไม่ได้ตั้งค่าเลยนะเนี่ยรีบมาเล่นกับพี่จัดเลยอ่ะ
โอเค อ๋อตึงจัด
ผมกลัวพี่รอนานไงกลัวพี่คิดถึง
อืมผมก็คิดถึงเสมอแหละแต่คุณไม่คิดถึงผมไง
คิดถึงดิคิดถึงพี่ฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
เออฆ่าไป10 ตัวครับเมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้โห โอ้โหเวอร์ไปหรือเปล่า
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้นี่นี่นี่พี่เนม
นี่ผมฆ่าไป 40ครับพี่
40 ตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งแบบมันมี30เองนะคุณไปยิงตอนไหนเนี่ย
เอาก็ผมยิงไปแล้วอีก40ไงก็เลยเหลือ 30ไง
อ๋อเฮ้ยมีคนเข้าหลังครับข้างหลังเข้าครับ
ไหวไหมครับไหวไหมถ้าไม่ไหวช่วยนะ
ไหนมาเอาคุณดีกว่าเนี่ยเอา
นี่เดี๋ยวผมงัดหัวให้
อุ้ย
นี่
โอ้โหเขาไม่ได้ยิงเราด้วยว่ะ อุ้ยคุณรักใครอ่ะ
Unstoppable. ยิงหัวนะครับบอกร้านได้ไงอะพี่
อุ้ยข้างล่างมีอีกครับเดี๋ยวผมยิงให้ดู ล่วงครับหนึ่ง
ได้ไหม วิ่งอยู่ครับหน้า
ตัวนี้มีคนครับผมเห็นแล้วครับ ล่วงไหม
ล่วงครับซ้ำให้หน่อยครับพี่ซ้ำให้หน่อยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
Rampage!
ไอตัวนี้ใส่เสื้อฮีโรอีกด้วยพี่ตัวนี้น่าจะตึงเดี๋ยวผมเล่นมันเองพี่
จริงเหรอ
ครับพี่อยู่เฉยๆเถอะพี่น่าจะไม่ไหว
จัดการมาเลยเดี๋ยวผมรอดูผลงานอยู่ครับ
เนี่ยมันเจ็บจัดเลยพี่เนี่ยพี่น่าจะไม่ไหวพี่รอผมแป๊บ
โอเค มันอยู่ไหนอ่ะเรายังไม่เห็นเลย ไหนอะนายใช้เวลาในการสังหารนานเกินโอเค
Killing spree!
นี่หัว
ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้
ครับโค้ชครับโค้ชได้ครับพี่จำได้ไหมว่าพี่เคยทำคลิปอะไรไว้อ่ะพี่ขอโทษผมมั่งไหมอ่ะพี่ไม่ขอโทษผมปะ
คลิปอะไรเหรอครับทำไมต้องผมต้องขอโทษคุณเนี่ย
เอาก็พี่เคยทำคลิปกับน้องวิวไว้ไม่ใช่หรอที่แบบน้องวิวเอาพี่มาแกล้งผมอ่ะเออพี่ก็ขอโทษผมหน่อยได้ไหมล่ะ
อ๋อ เอาเราจะขอโทษนายทำไมอ่ะนายสู้เราไม่ได้เองหรือเปล่า
เฮ้ย ผมไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ไงรู้ว่าเป็นพี่ผมก็จริงแล้ว
อ๋อนั่นคือนายแบบว่าวอร์มเล่นเหรอ
ถ้าเอาจริงนี่พี่ไม่คณามือผมเอาจริง
อืมนายติดใจอะไรหรือเปล่าล่ะ
ติดใจพี่ติดใจดิแล้วเนี่ยพี่
นายแก้มือไหมล่ะ
สองตัวเนี่ยพี่ไปยิงไหม
เขาพูดขนาดนั้นเฮ้ยได้ได้ได้แป๊บนึง
เนี่ยสี่ตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ยพี่เอาไหวไหมถ้าไม่ไหวผมช่วย
ไหวไหวไม่เป็นไรเราช่วยเองเราช่วยเราเองได้เฮ้ยบันไดมันไม่ตรงมาเดินไม่ขึ้นแป๊บนึง
อ่าเค
มาละ เห็นไหมเขาไม่สู้เราอ่ะนายเขาหนี
สวยครับสวยครับสวยครับเอาเลยพี่เอาเลย
เป็นไง อุ้ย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 มันจ่อยบอลเราอ่ะนาย
ไหวไหมเนี่ยพี่ไหวไหม
ไม่ค่อยจะไหวอะไรแล้วตอนนี้นาย
โอเคได้จัดไปจัดไปพี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
อุ้ยอุ้ยตึงนะไอ้นี่แรงแกนแรงแกนนี่แรงแกน
ธรรมดา
ว่าแต่นายโกรธเราเหรอเฮ้ยล่วงหนึ่งครับ
โอเคครับโอ้ยพี่ไหวนี่พี่ไหวพี่เอาลุยเลยลุยเลยเนี่ย
พี่ก็ไหวอยู่แล้วครับน้องอุ้ยไอ้ใครลัดอุ้ยพี่โดนลัด
โอ้ย
อุ้ย ไหวหรือเปล่าครับเนี่ยอุ้ยมันยิงทะลุวอลอันตราย
สวยครับผมสวยครับตั้งไอวอลได้สวยมาก
โอเคมายิงทะลุวอลนะครับระวังนะครับผม
ได้ครับ
อันตรายสุดๆเลยตัวนี้ หลังไอ้วอลไม่อยู่แล้วครับไม่รู้เขาวิ่งไปไหนละ
ผมจะยิงได้ยังครับพี่ผมจะยิงได้ยังเนี่ย
ยิงได้เลยครับไม่ต้องรอผมหรอกคุณยิงเลย
ผมวิ่งล้อเป้าอยู่เนี่ยผมวิ่งล้อเป้าอยู่เนี่ยพี่
นี่ไงมันอยู่ตรงเนี้ยคนน่ะนายนายยิงเลย
ยิงมาสิพี่ก็ยิงมาสิพี่ก็ยิงมาสิ
ทำไมเราต้องยิงนายไม่ยิงล่ะนาย
เอาก็พี่บอกพี่ไหวพี่ก็ยิงสิ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเรายิงอยู่เรายิงอยู่แป๊บนึงมันเจ็บสาหัสเลยตัวนี้มันสาหัสมาก
โอเคพี่ไหวพี่ยิง ผมยิงได้ยังพี่ผมยิงได้ยังเนี่ย
หนึ่งหัวแตกครับยิงเลยครับยิงเลยจริงๆ
ได้จะไป พี่ไหวพี่ไหว
โอเค มันอยู่ฝั่งขวามือครับผมสองตัวครับสองตัว เฮ้ยใครยิงอ่ะอ๋อตัว sniper ระวังนะ ตัวนี้คมจัด
จะไปครับพี่จะไปครับพี่โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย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 
แปลกแปลกละแปลกแปลก แปลกแปลกแล้วพี่แปลกแปลกแล้วขอรบกวนเวลาของท่านผู้ชมสักครู่นะครับก็นะครับในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะมาบอกกับท่านผู้ชมครับว่าคนที่ดูผมตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กดติดตามผมถึง
โอ้ย
53% เลยเพราะฉะนั้นช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป Free Fire ดีๆแบบนี้ออกมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับอย่าลืมกดให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม
เฮ้ยมันยิงนายได้ไงอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
มันแปลกๆมันแปลกๆมันแปลกๆแล้ว
เราว่ามันแปลกๆแล้วของจริงเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามา
เฮ้ยผมเจอโปรแน่ๆ
มันยิงได้ยังไงเมื่อกี้เราเห็นนายอยู่ในบ้านเลยนะ
ใช่ผมยืนชิดกำแพงด้วย
แบบกำแพงล้อมรอบไม่เป็นไรเราชุบนายใหม่
ผมครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมหายโกรธพี่ได้ยังอ่ะเนี่ยพี่ชุบขึ้นมาแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้โกรธพี่แต่ผมหมายถึงว่า
อ๋อไม่ได้โกรธเหรอ
พี่แบบขอโทษผมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่ไม่ผิดพี่ไม่ขอโทษหรอกโอ้ยมันจะมาชาร์จพี่แล้ว อุ้ย อุ้ยพี่ว่าพี่เริ่มไม่ค่อยไหวละ มาเลยนะ ไหวหรือเปล่าครับทางนั้นไหวหรือเปล่า
ได้ครับผมกำลังรับชมศึกดวล โอ้โห โอ้ โหมันจัดมันจัดเอ้ย
ให้ผมช่วยไหมครับ โอ้ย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 ล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่ง
โจเสร็จโจเสร็จโจเสร็จโจ
Killing spree!
หน้าเราอีกตัวหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเกงเหลืองเนี่ยเกงส้มเนี่ยเจ็บมากเลย โอเคเกงส้มดาว
สวยครับพี่สวยครับสวยครับ
เนี่ยมันมีตัวยิงทะลุไอวอลเนี่ยสองตัวครับตรงที่บังเกอร์ครับไอวอลสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวยิงทะลุไอ้วอลไม่เท่าไหร่ครับยิงทะลุกำแพงเลยสิครับแปลกๆใช่ผมยืนหลังต้นไม้ผมยังโดนเลย
มันทะลุกำแพงเลยเหรอ เฮ้ยคุณร้องหรือเปล่าเนี่ยนี่คุณร้องนะนี่คุณเริ่มร้องแล้วนะเขาก็ปกติแล้วนะเขาแรงแกนไงนาย
อันนี้ผมแจ้งข่าวไงผมแจ้งข่าวไงพี่นี่ผมอยากให้พี่ระวังตัวไง
อันนี้ผม โอเค
พี่จะขิงผมทำไมเนี่ย
อันนี้ผมแบบจัดการมันเลยไหม
จัดการได้เลยครับพี่จัดการได้เลย
เอาแบบให้มันแบบจัดการมันเลยไหม อุ้ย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  เป็นไรหรือเปล่านะครับเป็นไรหรือเปล่าน่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
เลือดไม่เต็มนะเลือดไม่เต็มนะครับ
เต็มแล้วครับพี่เต็มแล้วครับพี่
อุ้ยแรงแกนอยู่หน้าผมเลย
พี่รู้ได้ไงว่ามันแรงแดงวะ
อุ้ยไม่ตายได้ยังไงอะนายมันไม่ตาย
พี่ไหวครับพี่ไหวผมเชื่อพี่ไหวครับ
โอ้ยเฮ้ยอุ้ยมันไม่ดาวมันไม่ดาวได้ยังไง
พี่ไหว เดี๋ยวผมชุบพี่ผมชุบ
โอ โอเคโอเคนายจะไปชุบได้เหรอวงมาแรงวงมาแรงวงมาแล้ว
พี่ ไปได้พี่ไปได้ไปได้
วงมันมาแล้วนายไม่ต้องแล้วนายเอาเลย เฮ้ยนายยิงไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยนายระวังข้างหลังนะ
โอ้โหเต็มหัวนะพี่เต็มหัวนะแต่มันไม่ตายนะ
ยังไงยังไงนายยังไงเฮ้ยนายนายอัดตัวไปเถอะนายไม่ต้องยิงหัวมันหรอกจริงๆโอเค นายระวังฝั่งขวามือสองตัวตรงที่ยิงเราอ่ะนั่นแหละบนเนินอ่ะ
จะไปครับพี่จะไปครับจะไปครับพี่
อุ้ยเราว่าคิดว่านายโดน4-1แล้วแหละ
เดี๋ยว กดดันละ ผมว่าผมไหวพี่ผมว่าผมไหว
ไหวจริงหรือเปล่าครับ
พี่เชื่อใจผมไหมล่ะ
ไหนโชว์หน่อยครับโชว์ให้ดูหน่อย
มันอยู่ไหนอะ
ฝั่งขวามือครับตัวหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเออสองตัวเลยนี่หว่า ไอ้สองตัวนี้แหละครับที่มันฆ่าผมอ่ะที่มันยิงคุณที่คุณบอกว่าเขายิงทะลุ
อ้าวมันฆ่าพี่เหรอครับ
ต้นไม้อ่ะ
ผมไปขอบคุณมันได้ไหมครับ
ใช่ไอ้สองตัวนี้แหละที่คุณบอกว่าเขายิงทะลุต้นไม้แหละสองคนนี้เลย
จริงเหรอ
ใช่
เอาเลยละกัน
ระวังนะระวังนะครับ
Enemy spotted.
เอาแล้วว่า ฝั่งตรงข้ามมาช้าถึงกับที่เลยเหรอ อุ้ย อุ้ยมีโคโน่เหมือนกันด้วย เฮ้ย เฮ้ยเขาชุบตัวเองได้ เฮ้ยมันชุบตัวเองแล้วนายหลังไอ้ว่าเขียวระวัง เขียวระวัง เฮ้ยเวอร์เกิน ที่ไหนทำได้ยังไงอ่ะ
เก่งไหมครับพี่
เนี่ย เดี๋ยวเรามีอะไรจะบอกนะถึงนายจะไหวกับตรงเนี้ยแต่นายไม่ไหวกับเราหรอก
เอ้าแล้วพี่จะขิงผมเพื่อ
The Yagami's.
โอเคพี่ครับขอบคุณมากแต่ก่อนไปพี่
เออ ครับผมว่าไงครับ
ขอโทษผมไหม พี่ขอโทษผมก่อนไหมสักนิดนึง
พี่จะขอโทษเรื่องอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ผิดอ่ะนาย
ก็ตอนนั้นพี่แกล้งผม
อ๋ออ่า
ก็แบบพี่ก็นิดนึงขอโทษไหมอะไรเงี้ย
พี่ไม่ขอโทษอ่ะทำไมหรอ
แล้วจะปักธงเพื่ออะไร
แล้วพี่แอคต่อด้วยพี่ตึงไงครับดูชื่อพี่ดิ
ไม่ถ้าวันนั้น ผมรู้ว่าเป็นพี่อ่ะผมชนะได้พี่ดูผมดูร่างฟ้าด้วยเดี๋ยวดูร่างฟ้า
ไม่แต่คือว่า โอ้ยแต่รอบก่อนคุณก็แพ้นะ
ก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพี่ไง
อันนี้คุณอ้างหรือเปล่าดูดิขนาดชื่อคุณยังก๊อปเขาเลยวิว comeback อันนี้อะไร MNJ comeback เหรอเนี่ยนะนายนายก๊อปปะเนี่ย
เอาก็เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันก็ comeback ไงผมกลับมาเล่นไงผม
อ๋ออ๋อ
comeback เอาใหม่ไหมพี่เอาใหม่ไหมล่ะพี่เอาใหม่กับผมไหมฮะ
อ๋อเออ อ๋อ ถ้าข้องใจติดใจก็ได้ครับจัดให้ได้เสมอเลยครับ
ได้พี่นัดวันมาเอา
เดี๋ยวหลังจากเนี้ยอีก5 วันนะครับเจอกันเลยอยากนัดเวลาไหนได้หมด
ได้ผมทำคลิปลงเลยนะใครชนะได้คลิปไปเลยนะโอเคไหม
ได้เลยครับผม อ่าได้เลยครับได้เลยครับ
งั้นเจอกันพี่อีก5 วันพี่ไปฝึกมาแล้วกันนะ
ได้โอ้ยระดับพี่ไม่ต้องฝึกหรอกครับ
งั้นเดี๋ยวอีก5 วันเดี๋ยวเจอกันครับเที่ยง
อ่าได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ใครชนะก็ได้คลิปไปเลยพี่
ไปฝึกมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวหาว่าผมแบบว่าแกล้งอีกโอเคปะ
โอเคผมไปละ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวอีก5 วันนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดให้เขาดูเขาหน่อยเขาอาจจะแบบมั่นใจว่ารอบที่แล้วเนี่ยคือเขาชนะผมรอบต่อไปเขาอาจจะทำได้อีกอะไรเงี้ยแต่คือรอบที่แล้วอะตอนนั้นไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนั้นอะคลิปน้องวิวนะครับคลิปว่าน้องเล่นก็เลยอยากให้น้องชนะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ประมาทอยู่แล้วผมมั่นใจแต่ผมไม่ประมาทนะครับผมไม่ประมาทเดี๋ยวผมจะเล่นให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวก็ไปฝึกซ้อมแล้วก็มาเล่นนะหุยไม่ได้ feel นี้นานแล้วอะเอ้ยแต่ถามว่ามีตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะมีกลัวอยู่นะคือที่กลัวที่ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าแบบผมเป็นคนไม่ค่อยประมาทผมถึงชนะมาโดยตลอดนี่เป็นไงไม่ได้มี feel แบบนักแข่งอย่างนี้นานแล้วว่ะอ่ะโอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับถ้าเชียร์ผมก็บวก1ให้เห็นหน่อยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ครับต้องหาให้ได้ครับ